ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ บูมคือคำตอบ บูม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีคุณภาพนำเข้าสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก สินค้ามีมาตรฐานผ่านการรับรองตรวจสอบจากอย.ในปี 2564 ตอกย้ำความเป็นแบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง โดยยอดขายเพียงครึ่งปีกว่า 2,100 ล้านบาท และบูมยังคงความเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งด้วยการคว้าพรีเซนเตอร์ชื่อดังระดับประเทศ พร้อมทั้งทีม The iCon Production House ที่ใหญ่และครบวงจรมากที่สุด ในปีนี้ทุ่มทุนเพิ่มกว่า 300 ล้านบาท เพื่อรองรับการเติบโต และขยายโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย มีห้องเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ทันสมัย บูม มุ่งมั่นออกแบบระบบที่ดีที่สุด เพื่อตอบโจทย์ทุกการขายออนไลน์ และนี่คือผลลัพธ์ความสำเร็จที่ตอกย้ำว่าทำไมคุณต้องมาทำธุรกิจออนไลน์กับบูม